สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube เที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel ของผมอยู่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมช่องผมนะ พิมพ์เข้าไปนะครับ ถ้า บอกเพื่อนบอกฝูงนะครับ บอกคนที่รู้จักนะครับ ที่ชอบเล่นระบบ PLC วิทยุสื่อสาร หรือต้องการมาหาความรู้ต่างๆ เรื่องระบบลิงก์ต่างๆ ก็พิมพ์เข้าไปนะครับ เที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับสำคัญสุดก็คือกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดถูกใจที่เป็นรูปมือครับ กดถูกใจไว้นะครับ แล้วก็ชมคลิปต่างๆ ที่ผมมีลงไว้นะครับ ก็ฝากชมกันด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้นะครับผมมีโทรศัพท์มา 2 เครื่องนะครับ เรียกว่าโทรศัพท์ก็ได้ หรือเรียกว่า PLC ก็ได้นะครับ เป็นTrue Push to Talk Gen 2 นะครับ กับ True Push to Talk Gen 1 นะครับ ก็เรียกกันแบบศัพท์ง่ายๆที่ทุกคนรู้นะครับ วันนี้ผมจะมาทำอะไรให้ดูหมายถึงว่า บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะ ยังไม่รู้ว่าTrue Push to Talk Gen 1 เนี่ย มันสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่เราจะมาเปิดหน้าห้อง Zello ไว้เดี่ยวๆ โดยที่ไม่สามารถจะทำอะไรที่มันแปลกๆได้เลยนะครับ อันนี้วันนี้ผมจะมาบอกนะครับ มันจะแนะนำนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ผมเข้ามาที่ Gen 1 นะครับ เดี๋ยวผมออกจากนี้ก่อน นะครับ Gen 1 ผมก็จะมีติดตั้งนะครับ ก็จะมี Zello TS3 2 แล้วก็ CB Talk CB Talk นี่เป็นแอปตัวหนึ่งที่เป็นเรื่องของการใช้วิทยุสื่อสารเหมือนกันนะ คล้ายๆเหมือนกับ Zello เหมือน TS3 แล้วก็ของ True นะครับ ผมก็ติดต่อไว้เป็นข่ายสำรองสำหรับฉุกเฉินในถ้า3แอปนี้มีปัญหาผมก็ใช้ CB Talk นะครับและหน้านี้ก็จะมีของButton Remapper เรื่องของการปรับปุ่มเปลี่ยนปุ่มย้ายปุ่มกดคีย์ข้างนะครับ เรื่องของ True ID อันนี้ผมโหลดมาแต่ผมไม่ติดตั้งนะ ผมไม่ add เข้าไป Line นะครับ ผมบอกได้เลยว่าผมติดตั้งจริง แต่ผมไม่ได้เข้าใน User หรือ Password Line ของที่ผมใช้งานเลย Line ที่ผมส่วนตัวผมเลยเบอร์โทรเลยผมไม่ใช้เลย เนื่องจากการใช้ Line เนี่ยทำให้เครื่องมันหนัก แล้วเครื่อง Memory มันน้อยเนี่ยมันจะเต็มเลยนะครับ ผมก็เลยไม่เปิด Line ใช้ บางคนก็ทำไมเครื่องช้าท่านเปิดทั้ง Line เห็นไหมไม่ผมไม่มี YouTube เลยครับไม่มี YouTube เลยนะ ไม่มี YouTube เลยนะครับ ผมไม่ติดตั้ง YouTube แล้วมี Google นะครับ แล้วก็แอปรูปหมีครับ Razer Audio Switch นี่เรื่องของการตัดไมค์ทำให้มีเสียงในตัวเครื่องนะครับ ปฏิทินแล้วก็ PITS 3 อันนี้ก็โหลดไม่เฉยแต่ไม่ติดตั้ง แล้วก็ Volume Booster สำหรับใช้สำหรับ Gen 1 Gen 1 เสียงมันจะเบาลำโพงตัวนี้มันจะเบานะครับ ก็เลยต้องมี Volume Booster เข้ามาช่วยเพิ่มแอปให้มันดังขึ้น โอเค วันนี้ผมมานะครับ ผมมาก็คือว่าผมจะทำให้ดูว่าการที่เปิดเครื่อง Gen 1 แล้วสามารถได้ยินแอปอื่นด้วย เช่นแอป TS3 อย่างนี้แอป True ไม่รองรับนะครับ บอกเลยว่าแอป True ไม่รองรับนะ รองรับเฉพาะแอป ts3 แล้วก็ Zello นะครับ หรืออาจจะเป็นแอป CB Talk อันนี้ผมยังไม่ได้เปิดใช้นะครับ แต่ผมจะมาบอกเรื่องของแอป Zello แอป ts3 ที่สามารถเปิดฟังบนหน้าจอ Gen 1 ได้พร้อมกัน บางคนก็ยังไม่รู้ว่ามันทำได้ยังไงอ่ะ ปกติผมก็เปิดแต่เดี๋ยวผมเปิดเข้าไปก่อนนะครับ Zello นะครับ Zello มันก็จะหน้าตาแบบนี้ถูกไหมเราก็เข้าผมก็เข้า user เข้า user ผมปกติ ผมก็เข้า user นะครับ ผมเข้า user มันก็จะเป็นห้องกลุ่มผมเพื่อนผมต่างๆ หรือข่าวสารกู้ภัยห้องกู้ภัยโอเค อันนี้ผมตั้งเครื่องนี้ไว้ละเพื่อจะให้ user นี้ผมจะเข้า user นี้นะครับ ให้มันคุยกันนะครับผมกดกันเดี๋ยวมันดับนะครับโอเคนะครับ นี่ก็คือผมเข้า user นี้คุยกับ user นี้นะครับเนี่ย ts3 ผมก็ตั้งรอไว้แล้วนะครับโอเคนะครับ แล้วก็คือผมเปิดมาเรียบร้อยปุ๊บผมก็จะย่อหน้าจอลงมานะครับโอเค หลักการที่2นะครับผมจะเปิดอยู่ที่ ts3 ทำตามผมนะทีละขั้นตอนเปิด Zello ค้างหน้าจอกลุ่มหรือหน้า user ที่คุณจะติดต่อนะครับ เข้าไปที่ ts3 ผมเข้าห้อง ts3 เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมไม่ได้เปิดเสียงไหม disconnect ก่อนผมไม่ได้เปิดนะโอเค ทุกอย่างเหมือนกันหมดแล้ว ผมย่อกดตรงกลางครับ กดย่อลงมากดปุ่มตรงกลางให้ย่อลงมา ตอนนี้หน้า Zello ก็ขึ้นไปโชว์ข้างบนแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยมันมี Zello เครื่องหมายถูกกับ ts3 โชว์แล้ว คราวนี้ผมจะเปิด Zello ขึ้นมาก่อนปึ้มครับนะผมเปิด Zello เรียบร้อยก่อนหน้านี้ ts3 เปิดเมื่อกี้เป็นอันดับที่2นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ทั้งสองหน้าจอมันอยู่บน Gen 1 ได้นะครับ ลองดูนะครับว่าจะทำยังไงผมไม่เข้าในผมเข้าหน้าเพื่อนผมแล้วกัน หน้าห้องเพื่อนสมมุตินี่ห้องเพื่อนนะเดี๋ยวผมเปิดดูว่ามีเพื่อนผมคุยไหมโอเค อาจจะไม่มีคนคุยนะ หน้ากลุ่มนะโอเค มันจะมีปุ่มตรงนี้เห็นไหมครับ ปุ่มที่มี3ขีดนะครับให้ท่านกดตามผมนะ กดค้างไว้นะครับ ค้างไว้สักพักหนึ่งครับ โอเคนี่ครับ ts3 ขึ้นมาแล้วนะครับ ts3 ขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหม ts3 ขึ้นมาแล้วนะครับ ts3 โชว์ขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ย ts3 ขึ้นมาแล้วนะครับ สักครู่นะครับผมกดเข้าไปนะครับ ตึมสักครู่นะครับโอเค ts3 เข้ามาแล้วนะครับ เมื่อกี้แอปมีรวนนิดนึงเพราะเรากดไม่ดีมันจะขึ้นว่าไม่สามารถใช้หน้าจอที่ซ้อนกันได้ต้องกดเป็นจังหวะนะครับ กดค้างแบบผมกึ๊บนะครับ เปิดหน้าจอหรือไม่เปิดหน้าจอ ts3 ค้างก็ได้ เปิด ts3 เสร็จปุ๊บนะครับ เปิด Zello ไว้ก่อนก็ได้นะครับ เปิด Zello ข้างบนไว้ก่อน ไม่ต้องเปิด ts3 ก็ได้นะครับ กดตรงนี้ปุ๊บนะครับ แล้วกลับให้มันเป็นหน้าจอปกตินะครับ แล้วก็มากด ts3 มันจะแบ่งหน้าจอข้างบนเป็น Zello ข้างล่างมัน ts3 โอเค ถามว่าได้ยินไหมเดี๋ยวผมจะกดจาก Zello นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะกดจาก Zello user นี้นะ user นี้ผมเปลี่ยนจากห้องผมก่อน มากดเข้า user นี่ user ที่4นี่ครับ เห็นไหมกดจิ้มเข้าไปครับ นี่มันก็จะโชว์หน้าจอแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดจากเครื่องนี้นะครับ กดเครื่องนี้คุยนะนี่ครับ เดี๋ยวดูนะ ดูไฟตรงนี้จะเป็นสีแดง ปุ่มนี้จะเป็นสีแดงนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ กดครับ เห็นไหมครับ 1 2 3 4 5 6 7 8เห็นไหมครับ โดยที่ผมเปิด ts3 อยู่นะ ts3 ก็ไม่มีผลอะไรนะครับ อ่ะ กดครับ กดปุ่มที่ Gen 2ครับ กดครับ 1 1 2 3 2 3 4 5 6 7 8 9 0โอเค แล้วผมกดจากตรงนี้บ้างครับ 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0โอเค Gen 1มันจะไมค์ถ้าไมค์ไกลมันจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมกดมาหาเครื่องนี้ได้นะครับ เครื่องนี้ครับเครื่อง Gen 2กดหาเครื่อง Gen 1ได้นะครับ Gen 1หาเครื่อง Gen 2ก็ได้นะครับ โอเค1แอปผ่านไปนะครับ เรื่องของ Zello นะครับ ผมมากดที่ ts3 บ้าง ดูที่ว่า ts3 จะได้ยินไหมนะครับ ผมก็เปิดเข้าไปในห้องก่อนนะครับเดี๋ยวผมไม่เห็นหน้าจอ โอเค ผมเลื่อนก่อนนะครับ นี่ผมมาเปิดที่ปุ่มตรงนี้นะ ts3 จะมีปุ่มไมค์เนี่ยตามดูตามเมาส์นะครับ ดูตามเมาส์ที่ขยับนี่ครับ นี่ก็คือเวลาท่านตั้งเมาส์ไว้ตรงกลางนะครับ แล้วกดตรงนี้นะ ดูซิว่ามันจะเสียงมันจะมีไฟสีฟ้าขึ้นตรงนี้ไหมนะครับ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เห็นไหมครับ มีไฟขึ้นที่ว่า FE 0 4 user 4รออีกทีครับ 1 2 3 1 2 3 3 4 5 6 7 8 9 0นี่ครับผมกดจาก ts3 เครื่องนี้บ้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เห็นไหมครับ มีจากเครื่องนี้มาเครื่องนี้นะครับ มีเสียงมานะครับ นี่คือการแบ่งหน้าจอใช้งานนะครับ ถ้าท่านบางคนเนี่ย โอ้โห อยากจะฟังเพื่อนก็อยากจะคุยที่ ts3 นะครับ เพื่อนอยากจะคุยกับเราที่ ts3 ไอเราก็มัวแต่ไปเปิดแต่ Zello นะครับ เปิดแต่ Zello เพื่อนก็คุยเรียกมาก็ไม่ได้ยิน หรือเพื่อนบอกว่า เออแล้วจะทำไงให้ได้ยินทั้ง Zello ทั้ง ts3 โดย ถ้าบางคนก็อาจจะพก Gen 1เครื่องหนึ่ง Gen 2เครื่องหนึ่งอันนี้เปิด Zello อันนี้เปิด ts3 ไม่ต้องครับ ใช้ Gen 1ทำได้เลยครับ ข้างบนเป็น Zello ข้างล่างเป็น ts3 นะ อันนี้ trick นะครับ trick ในการใช้งานของผมนะครับ แต่ขอบอกก่อนนะครับว่าปุ่มทุกอย่างเนี่ยเวลาเราเปิด ts3 กับ Zello เนี่ย ปุ่มคีย์ข้างมันจะใช้ไม่ค่อยได้ มันจะใช้ไม่ได้นะครับ มันจะใช้ไม่ได้นะหรือท่านเปลี่ยนปิดแอป 2 ไปแล้ว มันก็ยังกดไม่ได้ เพราะมันจะไปไอกด ts3 ปุ่มจะไปชนกับ Zello ให้ท่านกดที่หน้าจอตรงนี้นะครับ Zello ท่านก็เอานิ้วกดที่ปุ่มของมันนะครับ ที่หน้าจอนะครับ ส่วน ts3 ท่านก็ใช้นิ้วกดตรงนี้นะครับ นี่คราวนี้ท่านก็ได้ฟังทั้ง ts3 แล้วก็ Zello เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวฉัน on standby ที่ Zello ไว้ อีกคนนึงบอกอ่ะอีกคนนี้บอกว่าstandby ที่ Zello อีกคนที่ standby ที่ ts3 นะครับ เรียกเข้ามาเหอะ ผมได้ยินหมด และผมก็สามารถตอบกลับไปได้ด้วยนะครับ ก็สามารถตอบกลับไปได้ด้วยนะครับ แล้วมันก็สามารถทำให้เป็นระบบ Walk ได้อ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดู นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ trick นี้นะ trick นี้เลยนะไม่เปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับอ้าวนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดนี่ครับตำแหน่ง Walk นะเดี๋ยวผมไปดูการตั้งค่าก่อนนะครับ ผมจะ walk ให้มันข้ามช่องไปเลยไปหา ts3 เลยผมปลดปุ่มครับ ดูครับไปตั้งค่า walk ก่อนว่า walk ผมเปิดเขาเท่าไหร่ตัวปานกลาง100 800โอเคถูกต้องนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะกดจาก ts3 เครื่องนี้ดูซิว่ามันจะไปดังที่ Zello ไหมลองดูนะครับผมลองดู บอกตรงๆว่าผมก็ไม่เคยนะครับไม่เคยนะไม่เคยจริงหรือเปล่าหรือผมหลอกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ สักครู่นะครับ ทดสอบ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  นะครับถามว่าทำได้ไหมทำไม่ได้นะครับนี่อย่าไปลองนะครับอย่าไปลองอาจจะทำได้ก็ได้นะครับหรือท่านจะไปลองก็ได้นะครับนะอันนี้เป็นทริคเล็กๆนะครับลองไปปรับใช้ถามว่าทำได้ไหมก็สามารถทำได้ถ้าท่านเปิด volume ให้เสียงไวนะครับหรือท่านไปตั้งค่าของตัวของ walk ให้เร็วขึ้นเดี๋ยวผมจะลองดูไหนๆก็ลองแล้วนะครับลองให้ดูเลยนะครับผมก็ไม่เคยได้ใช้หน้าจอ2อันบ่อยๆแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้แบบนี้บ่อยผมก็ให้มันสูงเลย นะครับอันนี้มันให้มันอยู่ตรงสูงเลยสูงกับสูงสุดกับสูงนะครับอันนี้เป็น100กับ800เดี๋ยวผมจะเปิดบล็อกดูดีครับว่ามันจะมีเสียงเข้าไปนี้ผมเปิด volume ก่อน เปิด volume ให้สุดเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดตรงนี้เข้าไปที่ walk นี้ผมจะบ้องเบาก่อนนะก่อนที่ผมจะพูดเข้าไปนะครับแป๊บนึงนะ1 2 1 1 test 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 ไปได้นะครับ test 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 นะครับไปได้เนี่ยไปได้เป็นบางจังหวะนะครับก็เป็นบางจังหวะที่นั่นครับเนื่องจากว่าแอปมันชนกันนะครับหรือท่านบอกว่าผมมีวิธีดีกว่านี้ไปลองทำกันดูครับแต่ผมวันนี้ผมมาสอนการแบ่งหน้าจอนะครับเนี่ยผมไปตั้งค่าบล็อกผมคืนก่อน เดี๋ยวจะงงนะครับเดี๋ยวผม ตั้งไปตั้งมาเดี๋ยวมันไปวอล์กเองนะครับโอเคเนี่ยปุ๊บ นะครับผมไปปรับไปที่ปานกลางนะครับปานกลางนะครับแล้วผมไปเลื่อนที่ต่ำนะครับ โอเคเดี๋ยวผมปิดบล็อกดีกว่าเพื่อเวลาผมพกไปไหนจะได้ไม่มีปุ่มบล็อกโชว์นะครับ นี่ครับบล็อกผมปิดไปแล้วเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับนี่คือแอป2หน้าจอนะครับหรือใครจะไปทำบล็อกตามผมก็ลองไปทำดูนะครับผมไม่ค่อยได้ทำหรอกครับผมเพราะผมรู้อยู่ว่าเสียงมันจะชนกันนะครับเสียงมันจะชนกันแต่บางคนอาจจะทำได้ก็ได้นะก็ใครทำได้ก็มาบอกผมบ้างนะครับการแบ่งหน้าจอข้างบนเป็นโซโล่ข้างล่างเป็น ts3 นะครับคราวนี้ท่าน standby เลยไม่ต้องพก2เครื่องไม่ต้องพก2เครื่องเนี้ยสมมุติท่านไม่ต้องพก2เครื่องไม่ต้องพก2เครื่องนี้มี2เครื่องนี้อันนี้เป็นโซโล่อันนี้เป็น ts3 ไม่ต้องพกอะไรหยิบไปแล้วทิ้งไปเลยพกแค่ตรงนี้ เวลาเพื่อนคุยมาจาก ts3 ท่านก็กดคีย์ตรงนี้ เพื่อนคุยมาจาก Zello ท่านก็กดคีย์ตรงนี้ แค่นี้ครับ ไม่ยากครับ แค่นี้เลยนะครับ แค่นี้เลยนะครับ การแบ่งหน้าจอของ Gen 1 อันนี้เป็นสูตรของผมนะ นานๆผมจะใช้สักทีนะครับ เพราะก็มีหลายเครื่องก็ โกลัวน่าจะอ่านแต่ผมดับหน้าจอดีกว่า ลองดูต้องลองให้ท่านดูว่ามันทำได้จริงไหมดับหน้าจอคราวนี้ผมจะกดจาก ts3 ไปนะครับ กดนะครับ ทดสอบทดสอบ
ทดสอบทดสอบ
ทดสอบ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  1 2 3นี่นะครับคือกดจาก
ทดสอบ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 หนึ่งสองสาม
ts3 ตอนดับหน้าจอนะกดจาก Zello บ้างนะครับนะ ประหยัดเมาส์ก่อน ทดสอบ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 1 2 3 4 5กดไม่ลง ทดสอบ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 
ทดสอบทดสอบ
ทดสอบทดสอบทดสอบวางหูครับโอเคเดี๋ยวท่านไม่เห็นว่าผมกดจริงป่ะอันนี้จบจาก Zello นะครับ ทดสอบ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  นี่ครับนี่คือการดับหน้าจอเพื่อให้ประหยัดพลังงานเปิด2แอปพร้อมกันนะครับกดที่ตัวที่3บ้างครับ ทดสอบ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 นี่ครับ นี่นะครับนี่คือการดับหน้าจอประหยัดพลังงานครับคราวนี้ในกลุ่มขายท่านไม่ว่าจะเป็นขายกู้ภัย แล้วกลุ่มท่านเป็นกลุ่ม Zello นะครับอีกกลุ่มหนึ่งท่านก็มีกลุ่มหนึ่งที่เป็น ts3 เวลาเพื่อนคุยในกลุ่มนี้มาท่านก็ได้ยินจาก Zello แล้วก็ท่านได้ยินจาก ts3 พร้อมกันนะครับคราวนี้ไม่ต้องไปถือ2เครื่อง3เครื่องนะครับเปิดขึ้นมาเหมือนเดิม นะครับนะโอเคนะครับเดี๋ยวผม โอเคนะครับกดตรงนี้ให้ค้างเหมือนเดิมมันก็จะกลับมาเป็นหน้านี้เหมือนเดิมนะครับนี่คือการแบ่งส่วนหน้าจอของตัว 2 Gen 1 นะครับโอเควันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอดีๆนะครับในการแนะนำดีๆนะครับนะให้เพื่อนๆสมาชิกแล้วก็ผู้ติดตามช่อง YouTube เที่ยวก่อนแก่ Zello Network Radio Channel ของผมอยู่นะครับเรื่องของกล่องลิงก์เรื่องของไมค์นอกเรื่องของวิทยุสื่อสารเรื่องของ PLC การทำแอปการตั้งค่าต่างๆการนำเสนอการทำทุกอย่างนะครับลองเข้าไปค้นดูแล้วก็ ไปกดติดตามผมด้วยไปกดแชร์ไปกดไลค์ผมด้วยนะครับวันนี้ก็เอาคลิปดีๆมาฝากแล้วนะครับไปแล้วครับ bye bye จุ๊บๆอย่าลืมกดติดตามเที่ยวก่อนแก่กันนะครับ bye bye จุ๊บๆ